สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ
พวกเรา
พวกเราอะไรครับ
เด็กนักเรียน โรงเรียนทรงธรรมครับผม
คลิปแรก
ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเรา
ไอ้สุดท้ายเลย
เป็นคลิปแรกและเป็นคลิปสุดท้ายครับ
ครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
ก็ ว่างครับผมปิดเทอมไม่มีอะไรทำ
ว่าง
อ๋อ
นอนอยู่ไอ้นี่มันโทรมา
ทำไมครับ
พี่10 โมงนะ
10 โมงนะมากี่โมงครับ
บ่ายโมงแม่งยังไม่มาเลย
เตรียมตัวเซตเครื่องดนตรีครับผม
โอ้ยเส้นนานเหลือเกินนี่ก็5 โมงแล้วเนี่ยเซ็ตเสร็จ
ก็คือดนตรีก็คือ วันนี้ก็ใช้ Bass yamaha ครับผมในการอัด
ครับผม
เพราะว่า
ทำไมครับ
เพื่อนไม่ให้กีตาร์ <laughs> ไม่มีกีตาร์เล่นครับ ก็เลยต้องใช้ Bass ในการอัด
คือกีตาร์นะครับประเด็น
ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ เอา Bass มาจับคอร์ดเล่นอย่างนี้
ครับ
ก็ อยากให้ลองฟังดูอาจจะ
เพลงอะไรครับ
เพล
เพลง
งหยุดนอนน้อยครับผม
หนูน้อยยังไงหนูน้อย
มันเป็นการ featuring ระหว่างเพลงหยุดกับเพลงนอนน้อยครับผม
เหรอครับ
คือให้นอน อย่านอนน้อยนะ นอนเร็วๆ ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วเดี๋ยวไม่มีเวลา เดี๋ยวแบบ ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย
โอเคครับ
ง่วงนอนอยู่บ้าน
ไม่เกี่ยวเลยครับ คือทำตาม feel ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย
ผมว่าน่าจะรำคาญแล้วแหละไปฟังเพลงกันดีกว่าครับไป
one two three four.
ฉันนั่งยิ้มลำพังหัวเราะลำพังสดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงคือความฝันเกิดขึ้นด้วยกันทันตา คนคนนั้นคือฉันเองดึกป่านนี้ยังร้องเพลงจะคุมตาให้นอนเท่าไรก็ยังคงตื่นตื่นด้วยความรักโอ้ ความรักที่มันล้นอยู่ในใจ โอ้ยหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวโอ้โห yeah นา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 โอ้โอ้โอ้ฮู ฮูฮู เธอจะรู้หรือเปล่ามีใครที่เขาต้องทนเหงา อยู่ทุกค่ำคืน แต่เธอก็คงหลับได้นอนสบายทั้งคืนจนเช้าลืมใครที่เขาฝืนตาตื่น ฉันอยากที่หยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานฉันทรมานหัวใจก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอนโอ้โห ต้องนอนและต้องหยุดพักเรื่องความรักที่มากไป ยิ่งคิดยิ่งไปกันใหญ่จะคิดถึงเธอทำไม เลยไม่รู้ว่าฉันจะได้นอนเมื่อไหร เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานฉันทรมานหัวใจแค่อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไหรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้มาว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว โอ้โห ไหนอะฮะ Hey ฮู โฮ
ขอบคุณครับ